ผ้าไหมทอยกดอกวันนี้โชว์นะครับผ้าผืนนี้ผ่านการประกวดมาแล้วติดไหม ระระดับประเทศ ผ้าผืนนี้ ไม่ได้ติด แต่ผ่านการตรวจ ตรวจผ่าน ศูนย์หม่อนไหมสุรินทร์ก่อนถึงจะเข้าไป แบบนางงามครับเข้ารอบอันนี้นางงามเข้ารอบเหมือนกันแต่ไม่ได้ จะจะด้วยเหตุผลกลใดไม่ทราบ นะครับไม่ทราบแต่เคยติดปีปีก่อนนู้นติดหนึ่งในห้า หนึ่งในห้าปีนี้ ปีที่ผ่านมาเนี้ยส่งแค่ผืนเดียวมันกระชั้นชิดเหลือเกินนะครับก็เลยว่าไม่คิดว่าจะส่งก็ส่งก็เลยได้เพียง ป้าย ตานกยูงนะเอาไว้เป็นเกียรติของร้านเฉยๆเป็นผ้าทอยกเอ่อผ้าทอยกดอกสีธรรมชาติลายดอกบัวดอกยังไงดอกบัว เห็นไหมครับ อันนี้จี้เข้ามาให้ดูนะจะว่ากระจังเล็กก็ได้จะว่าดอกบัวก็ได้แล้วแต่เราจะเรียกกัน เกาะเชิง เกาะเชิง ดิ้นเงิน มีผ้าพื้น ตัดได้หนึ่งชุดย้อมอะไรจากคลี เดี๋ยวจะไม่รู้จักกันเข ต้นเข ต้นเขเป็นยังไงผมยังไม่เคยเห็นเลยนะต้นเขที่ว่างๆจะต้องเข้าไปดูสักทีต้นไอ้ต้นที่เขายังไม่ตัดนะ ว่าจะไปไปดูสักทีว่ามันเป็นยังไงต้นเขเนี่ยเขาว่ามันอยู่กลางไร่กลางนาก็อยากจะดูเหมือนกันอ่าต้นเข สองสี ก็คือสีจากเขคือเป็นเหลืองแล้วก็ดิ้นเงินเพื่อตัดให้โดดเด่นขึ้นมามีหน้านาง มีภาพพื้นครบตัดได้เต็มชุดเลยใครที่ที่ ใช้สีนี้และชอบเป็นสีธรรมชาติ แล้วก็ ติดป้ายตานกยูงผ่านการตรวจ ถึงจะได้ป้ายนี้ปีนี้ผมได้น้อยมากนะไม่ค่อยได้ไม่ไม่ค่อยได้ส่งเขาก็โทรมาจังเลย นะเขาก็โทรมาจังเลยว่ามีผ้าไหมคุณลุงก็ผ้าเรามีก็เข้ามาออกเข้ามาออกไปรอไม่ได้ไปรอเข้ามาตรวจไม่ได้ ก็เลยเข้ามาขายออกครับเข้ามาขายออกก็เยอะใครต้องการผ้าทอยก ทอยกดอกนะครับ ที่ติดป้ายตรานกยูงเชิญได้ครับที่ร้านเราก็ได้ป้ายเหมือนกัน จะต้องการแบบไหนผ้าสีอะไรติดต่อลุงชัยทาง ติดต่อกับผมทาง ทางไลน์สะดวกที่สุด อยากจะเห็นหน้าก็ได้จะวิดีโอคอลก็ได้ ไม่มีปัญหา นะจะวิดีโอคอลก็ได้ก็ไม่มีปัญหาอ่า แล้วจะมีอารมณ์ซื้อผ้าตอนไหนติดต่อได้ครับจะดึกจะดื่นเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองคุณลุงผ้าผืนนี้อยู่ไหมคะอยู่ไหมครับได้ครับ ถ้าติดต่อเรื่องผ้าแล้วก็จะได้ครับไม่ต้องกังวลว่าคนแก่ตื่นกลางดึกแล้วจะนอนไม่หลับหลับครับถ้าได้ได้ขายถ้าปิดบัญชีก็ถ้าปิดการขายได้นี่ หลับปุ๋ยเลย <laughs> นะก็ คุยกันไปคุยกันมาขายกันไปขายกันมานี่แหละครับ ดูสิสวยไหมครับกลางหน่อยสิวันนี้ ไม่กลางเหรอนี่ครับนะครับสีไม่เข้มนะครับถ้าเป็นผ้าไหมย้อมจากสีธรรมชาติเนี่ยสีจะไม่จะไม่ฉูดฉาดจะไม่เด่นเขาว่าอย่างนั้น อ่าจะไม่เด่นอ่าแต่ว่าออกเหลือง เหลืองจืดจืดนะเหลืองจืดอาจะเอาเข้มกว่านี้ก็มีนะครับอันนี้เนี่ยครับ ใครที่ชอบลักษณะนี้แนวนี้เชิญเลยครับเพราะมีแค่ผืนเดียว เอ้ยมีแค่ชุดเดียวไม่ใช่ผืนเดียวมีแค่ชุดเดียวแล้วถามว่าทำไมมีแค่ชุดเดียวเลยเมื่อมันมีตั้งหลายเป็นตับเลยนะเป็นตู้เลยนะนับดูก็ไม่ต่ำกว่าสามสี่สิบหรอกครับ แต่ลายมันไม่เหมือนกัน สีไม่เหมือนกัน ช่างแต่ละคนถึงจะคัดปานไหนก็แล้วแต่ จะไม่เหมือนกันเลย การทอผ้าบางคนทอผ้าแน่นหนักบางคนทอผ้าอยู่ในอันดับกลางๆบางคนทอผ้าปกติทั่วไปแต่ว่าเรียบร้อย นะครับเรียบร้อยคือเขา พวกนั้นนี่จะ ประหยัดไหมเอ่อจะว่าประหยัดไหมก็ไม่เชิงนะครับจะว่าใช้ไหมถ้ายิ่งกระทบแรงมันก็แน่นก็เอาก็ก็แล้วแต่เขาแต่ว่าผ้าทุกผืน ผมคัดเอง อย่าไปโทษโกรธใครต้องโทษลุงชัยคนนี้แหละครับคัดเองคัดผ้าเองที่จะซื้อเข้าร้านนะครับต้องคัดเองดูทุกผืนตรวจทุกผืน สวยไหมครับสีถูกอกถูกใจถูกตาต้องใจติดต่อลุงชัยได้ทางไลน์หรือจะวิดีโอคอลได้ตอนนี้นะครับติดต่อได้เลย นะเมื่อก่อนไม่ให้ไม่ไม่ได้ติดต่อวิดีโอคอลไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันตอนนี้ได้เลยครับแจ้งเข้ามาก่อนเข้ามาคุยกันก่อนว่าอะไรเป็นอะไรราคาแล้วยังไม่ได้บอกหมายเลขก็ยังไม่ได้บอกเลย เจ หนึ่งหกศูนย์สอง ครับย้อมสีธรรมชาติ ราคา แปดพันห้าร้อย อ่าราคา เก้าพัน บาทครับ ราคา เก้าพัน บาทไม่ใช่ แปดพันห้าร้อย เก้าพัน เพราะว่ามีป้าย ป้ายนี่ลายนกยูงนี่ นะครับกว่าจะได้มาก็โอ้หลายปีทีเดียวกว่าลุงชัยจะได้เข้ามา ให้ให้ให้กรมหม่อนไหมเขาตรวจได้นะครับ ลองดูกันครับถูกตาต้องใจติดต่อเข้ามาครับขอบพระคุณอย่างสูงที่ได้ให้ความสนใจนะครับแล้วก็ติดต่อกันเข้ามาครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า